สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้พามาเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมจ้า เช้านี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวลาวเฮาเพิ่นเอาผักมาขายหลายค่ะพี่น้อง บรรยากาศของขายหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้ ตลาดนัดไทยลาวเฮาก็สิมีทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสเด้อจ้า มาเลาะกันได้ค่ะพี่น้อง ร้านนี้เพิ่นก็สิขายพวกผักสด ของขายหลายค่ะ มีไข่เป็ดนึ่งนำค่ะพี่น้อง มีไข่เป็ดหน่วยใหญ่ๆ เลย มีฟักทอง บักหุ่ง บักพริก แล้วก็มีหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หน่อไม้สดๆ เลยค่ะ มีปลาสดขายนำ หน่อไม้แก่แล้วก็มีขายค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าค่ะ พี่น้องเฮาก็มาจับจ่ายซื้อของหลายค่ะ มีปลาน้ำโขงค่ะพี่น้อง ปลาน้ำโขงตัวใหญ่ๆ เลยค่ะ ตัวใหญ่ขนาดเลยค่ะพี่น้อง
ไล่เบิ่งดู จะไล่ถึงหรือยัง
นี่ก็ปลาน้ำโขงค่ะ ปลาน้ำโขงสดๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่แมงดา แมงดาสดๆ เลยค่ะพี่น้อง ยังเป็นๆ อยู่เลย มีบักถั่ว บักพริก บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง ของขายหลายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตั๊กแตน ตั๊กแตนสดๆ เลยพี่น้อง เบิ่งยังเป็นอยู่เลยค่ะ
อันนี้เหรอคะ 250
แมง บรรยากาศริมโขงค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง ปลาน้ำโขง
แป๊บนึง แป๊บนึง
ปลาสดๆ เลยพี่น้อง
เอามาบัดนี้บอกอีกมืดแล้ว
ร้านนี้เพิ่นก็สิขายผักสดค่ะ มีแมง หอย แล้วก็เห็ดผึ้งพี่น้อง
หลายได้ เห็ดหลายเด้อ
เห็ดผึ้งดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ
กล่องจักบาทนี่แม่ กล่องละ 100 ลูก งามนะ มีแต่ดอกแข็งๆ เลยงาม มันเป็นตาได้แข็งได้หลายได้ แข็งได้หลาย
ปลาแม่น้ำโขงค่ะ บรรยากาศยามเช้าค่ะพี่น้อง คนมาย่างตลาดก็หลายค่ะ
จานละ 20 สามจาน 50 โล 80 บาทเลยจ้า
แม่น อะโวคาโด มีหวายขายนำค่ะพี่น้อง หวายงามๆ เลยค่ะ ร้านนี้ก็ขายไข่ปลาค่ะพี่น้อง ไข่ปลาจานใหญ่ๆ เลยค่ะ ไข่ปลา พุงปลา ปลากดก็มีพี่น้อง ปลากดตัวเป็นๆ เลยค่ะ ยังบ่ตายเลย
ได้จักโล
ผักสด ผลไม้ก็มีค่ะ
ได้ดอก
ร้านนี้ขายหนังงัวเผา มัดละ 80 บาทพี่น้อง ผักสดกำละ 5 เห็ดผึ้ง แมง ของขายหลายค่ะพี่น้อง พี่น้องชาวลาวเฮาเอาของมาขายหลายค่ะ
โอ้ย บ่เก่งเลยเนาะ ขามันน่ะดี สูขามันก็ได้อยู่ ตัวขา 100 เดียว 100 ก็หักมันมีปีเลย เบิ่งเลย บ่แบบเรือมาได้ ดอกมันดีค่ะ โอ้ย จะกินดอก นี่ 50 บาทตัวนี้
กล่องละ 50 บ่ยาย 50 100 จ้ะ 50 จ้ะ 100 กูอยากกินหน่อยก็ 50 บาทก็ขาย
เป็นโลบ่เฮิงจ้ะ
แมงค่ะพี่น้อง แมงขายหลายขนาดเลย กล่องละ 20 บาท 50 บาท กล่องละ 100 เห็ดผึ้งพี่น้อง เห็ดผึ้ง หอย ลูกฮวกก็มีพี่น้อง เหลืออยู่จานหนึ่ง ผักสดๆ เลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง นี่มีเห็ดเผาะนำ เห็ดเผาะก็ยังมีเด้อพี่น้อง เห็ดเผาะหนัง ของขายหลายค่ะพี่น้อง ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ จะมีทุกเช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสเด้อพี่น้อง มาเลาะเบิ่งซื้อของป่า ของสด บรรยากาศยามเช้าค่ะ